ดูดเนื้อหลุมเดียวนี่ก็ dolly eye ขึ้นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพูดถึงการฉีดฟิลเลอร์นะครับที่เกาหลีนะครับ คือด้วยการที่เรามาเกาหลีแล้วก็อยากจะหล่อเนาะ วันนี้ผมก็แบบ ได้มีโอกาสที่แบบว่าจะไปทำนะครับ แล้วก็ไปถึงที่โรงพยาบาล ผมก็ไปกับรุ่นน้องนะครับ คนหนึ่งเพื่อให้เขาแบบคุยให้เราอะนะครับ ว่าต้องการแบบฉีดฟิลเลอร์ตรง ใต้ตา คือก็คุยกันเหมือนจะรู้เรื่องคุยกันเหมือนจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำอะไรยังไงนะครับ แล้วทีนี้ก็ ถึงเวลา ที่จะต้องไปแปะยาชาใช่ไหมครับพอไปแปะยาชาคุยโอเคเขาบอก30นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องอ่ะพวกรุ่นน้องอ่ะก็คือกลับไปแล้ว เหลือผมคนเดียวที่ผมคุยอะไรไม่รู้เรื่องกับเขาเลยอย่างเงี้ยนะครับ คุยอะไรไม่รู้เรื่องกับเขาเลย ซึ่ง พอเขากลับไปแล้ว แล้วผมก็นอนรอยาชาของผมไป พอถึงเวลาได้ ฉีด เขาก็ฉีดให้ผม ฉีดให้ผม ไม่เจ็บนะครับ มันแบบหน่อยเดียวเอง ผมก็ว่า ทำไมมันไม่เจ็บวะเขาก็ทำให้ผมใช่ไหมมันไม่เจ็บใช่ฟิลเลอร์ เฮ้ยทำไมมันไม่เจ็บวะอะไรเงี้ย แล้วก็เขาให้ผมลุกขึ้นมาดูกระจก โอเคไหม ผมก็บอกเฮียไม่ใช่ ไอ้เฮียนี่มัน dolly eye ซึ่งเนี่ย ผมปุ๋ยอย่างเงี้ย ผมตุยขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะ ผมโอ้ย คือให้ผมทำ dolly eye เพื่ออะไร มันไม่ใช่ หมอมึงเข้าใจอะไรผิดแล้วนี่เฮียกูสักเต็มตัวนี่ หน้าอย่างโหดให้กูสัก dolly eye โหอยากจะบอกหมอจริงๆว่า dolly eye ไม่ต้องนี่ผมโดนไปหลุมหนึ่งก็ dolly eye ขึ้นไปอย่างนี้แล้ว จริงๆ ข้างเดียวขึ้นอย่างนี้เลย เขาก็ปั้นอย่างนี้นะครับ ปั้นตึงตึงตึงขึ้นอย่างนี้ ผมก็เอ๊ะ ทำไมวะทำไมเขาปั้นแบบนี้เนาะกูดู YouTube มาตั้งหลายที่ เขาไม่ได้ปั้นแบบนี้กูก็เอ๊ะ นึกว่าแบบว่าเกาหลีมันจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็เลยไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมเขาก็ปั้นปั้นปั้นขึ้นสักพักหนึ่งก็ให้ดูแบบโอ้โห มันไม่ใช่ คือมึงดูหน้ากู ซึ่งหน้ากูนี่อย่างแรกคือ เบ้านี่นี่นี่เห็นไหมเบ้า เบ้าลึก เบ้าลึก คือซึ่งจะให้หน้ากูมีมิติหรือยังไง ให้หน้ากู คือตรงเนี้ย ลึกเหรอ ลึกให้มันเหวเหรอ ดูเป็นศิลปะเหรอ แล้วก็ข้างบนก็คือภูเขาอย่างนี้เหรอ เหี้ยมาก ตอนนั้นกูขำตัวเองในใจทั้งๆที่แบบน้ำตาก็จะคลอเบ้าแบบโอ้โหเหี้ยกูมาอะไรวะเนี่ย บอกไม่โอเค ไม่โอเค <laughs> กูได้แต่บอกว่า no กู no no dolly eye เหี้ย no กูไม่ทำ แล้วมันก็ฉีดไปแล้วอ่ะ หมอคนที่ฉีดให้ผมก็แบบว่า อ้าว คุยกันยังไงนู่นนี่นั่นอ้าว ไอหมอไอคนที่มาสื่อสารกับน้องเราก็งงคุย ก็ใช้แปลกันนะครับ ก็ไม่เข้าใจ แปลให้เราฟังมา อยู่กับน้องก็ แปลว่ายังไงอีเหี้ยอีสัตว์นู่นนี่นั่นกะเรา แต่เขาไม่เขาพิมพ์ไปพยายามจะสื่อสารแต่เขา พอมันแปลออกมาใน translate อะแม่งอีกอย่างนึงแบบโคตรอยากแคปไว้เลยแบบเหี้ยขำกันชิบหายหรือแบบ มันไม่ใช่อะไรเงี้ย ผมก็เลย call ไปหาน้องนะมันเพราะว่าผมอะ มันทักหาใครก็ คือเขาก็ไปทำงานกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะรับสายกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็โอเครับกันเสร็จแล้วเขาก็ หมอคุยไม่รู้เรื่อง คุยไม่รู้เรื่อง จริง ผมก็เลยแบบเซ็งมากเลย ดูดิช้ำอ่ะอันนี้คือแอปพลิเคชันนะครับมันจะตรงนี้จะแดงเลย ผมวันนี้คุยกับแม่แม่ก็บอกทำไมตาแดงแล้วก็บอกเปล่าไม่มีอะไร หลบแม่ข้างๆนึงอะไรเงี้ย แล้วก็บอกแม่แค่นี้นะแม่อะไรเงี้ยมันวันนี้ไม่มีอะไรคุย อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า จะไปทำเนี่ยคือ หาคลินิกที่มันมีล่ามคนไทยนะครับสำคัญมากนะครับคือถ้าสมมติว่าในการที่ฉีดผิดหรืออะไรผิดไปนี่คือแบบ เหี้ยเหมือนกันนะคือแม่งเป็นครั้งแรกของผมที่แม่งรู้สึกแบบ เหี้ยแม่งผิดพลาดว่ะ